วันนี้นะคะเด็กๆมาเล่นน้ำกันนี่ วันนี้เปิดร้านส้มตำตำจริงกินจริงนี่ของอาทิตย์ได้แล้ว ของเราจะมีแต่ตำไทยไม่ใส่พริกกระเทียมนะคะ <laughs> ตำไทย
เอาด้วยค่ะ เอาเหมือนกัน
ต่อคิวนะต่อคิวนะจ๊ะ
กินข้าวเหนียวไก่ทอดไปก่อนแล้วกัน
อุ้ยนัชชาทำอะไรลูกระวังนะ นัชชาด้วยนะ
ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยไม่เอา
วันนี้นัชชาไม่ลงน้ำเพราะไม่สบาย
มันจะมีไก่ทอดกับหมูทอดนะลูก
มีไก่ทอด
แล้วก็ข้าวเหนียวแบ่งกันคนละ
มีหมูทอด
เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด
กีนะคะเรามีถ่ายคลิป หาดลอยน้ำส้มตำลอยน้ำแล้วในคลิปนะคะ ก็คือส้มตำเนี่ยคว่ำแล้วก็สาดเลอะเต็มเลยโอ้ยตายแล้วลงไม่ได้อ่ะล้อเล่นปะเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังกันนะคะทุกคนก็คือนี่เราเอาส้มตำปลอมมันมีนี่ถั่วฝักยาวปลอมเป็นพ็อปที่เราซื้อมาเป็นยางนี่เห็นไหมคะเห็นไหมมีน้ำออกมาได้ด้วย เป็นยางๆแล้วมะเขือเทศก็เป็นมะเขือเทศปลอมแบบนี้นะคะ เป็นพวงแล้วก็เด็ดออกมาเห็นไหมคะ นี่เป็นของปลอม เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบว่ามันตกลงไปจริงก็คงจะเล่นไม่ได้สาก็คงจะเลยนะคะ ไปกินต่อค่ะ
แม่ค้าตัวจริงมาแล้วเด็กๆกินตามอะไรสั่งที่สามเร็ว
อะไรหาว่าเราเป็นตัวปลอมเหรอ
ใช่
นี่ตามไปอันนี้อร่อย
อยากให้พี่สา
บอกความเป็นจริง
อยากให้พี่สาตำให้กิน
ตำให้เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ นี่ตามจะกินปูปลาร้าครับมึงทำเป็นเหรอ
อ๋อไม่เป็น อันนี้ตามปูปลาร้าจริงป่ะ
ใช่ อาสาไปหยิบปลาร้าในตู้เย็นมาหน่อยดิ
อันนี้ของหนูก่อน
งั้นอันนี้ให้น้องพิมก่อน
ตัวปลอมเป็นไงตัวปลอม
เนี่ยตัวปลอม
เปียกอ่ะ
ฮะนัชชาหนูป่วยอยู่ห้ามเล่นน้ำดูสิ ไปเลย
ว้าวโอเคแล้วค่ะ
เห็นไหมอร่อย
โอเคแล้วค่ะอร่อยแล้วค่ะ
เปรี้ยวกว่านี้ไหม
มาขอแล้วค่ะเปรี้ยวมากเลยค่ะ
ร้านนี้อร่อยสุดแล้วที่กินมา
นี่ตามมาบ้านเนี้ย 2-3 วันน่ะ
ตอนแรกดีใจพูดแบบนี้ ปรากฏว่าพูดแบบนี้ทุกครั้งเลย
ทุกครั้ง ก่อนหมูปิ้งเนี้ยอร่อยที่สุดแล้วที่หนูเคยกินมาบอกจริงเหรอพออีกวันหนึ่งอาม่าทำลูกชุบลูกชุบเนี้ยอร่อยที่สุด วันนี้ ไก่ทอดอีกแล้วแต่ไก่ทอดร้านนี้อร่อยจริง
ไก่ทอดอร่อยไหมปาร์ตี้ แล้วต้มตำฝีมือป้ากวางเป็นไงบ้าง
บอกเป็นยัง
ฝีมือเราอะนะ
มันแปลก
แปลกๆปาร์ตี้บอกมันแปลกๆป้ากวาง
ไม่ปาร์ตี้เขากินรสแบบน้ำหลินเปล่ามันจะเป็นแบบแซ่บนัวแบบต้องให้พี่สาตำอะถ้ารสนั้นอะ
ผงชูรสเหรอ
ไม่ได้เอามา
มันก็ไม่นัวสิคะ
อ๋อเห็นไหม
ไม่ได้ใส่ไม่ใส่
เออ
งั้นเดี๋ยวเราตำของ
อ๋อที่มันแปลกๆเพราะมันไม่มีผงชูรส
แล้วอันนั้นที่วันนั้นที่ใส่ถ่ายคลิปอะคะ ที่ป้ากวางใส่ผงชูรสลงไปในน้ำซุปอะ
อ๋ออันนั้นผงชูรสปลอม
พี่สาวบอกถ้าไม่ใส่ผงชูรสมันก็ไม่อร่อยหรอก
จริงเหรอ ทำไง
ไม่เป็นไร
โทรถามมาม่ามามีมั้ย
ไม่เอาไม่ใส่
ฮะ
ตัวจีนอยู่
ไว้อะไรคะลูก
กำลังไหว้ตัวจีนอยู่นี่มันวันตัวจีน
ไว้ตัวจีน
ว่าจีนว่ายังไงคะ
ไว้ไงตัวจีน
นี่มันว่ายน้ำหรือเปล่า
เราว่าอยู่เนี่ยแล้วมาถามทำไม
เมื่อวานที่เล่นเปิดสระกันคุณณชาก็ไปเล่นยังไงไม่รู้จมน้ำ แล้วมาบอกป้ากวางหนูจมน้ำแล้วไม่มีใครเห็น
เด็กพอ
อันตรายนะเนี่ย
สาย
ขนาดมันตื้นนะ
ปิ้งลูกชิ้นอยู่ตรงนั้นอ่ะ หันมาอีกทีเห็นเขาแบบสำลักน้ำแล้วก็โผล่ขึ้นมา
มันไม่ได้ลึกนะเห็นป่ะเนี่ยสระมันเตี้ยกว่าณชาตั้งเยอะ
มองลื่นหรือเปล่า
ถึงแม้จะตื้นก็อันตรายนะ
ณชา ณชาหนูจมน้ำเหรอลูก
เทียบกับสระดู
หนูจมน้ำเหรอคะณชา
ใช่เห็นไหม
แล้วทำท่าไหนถึงจมอ่ะลูก
สระเตี้ยกว่าหรือสูงกว่าเห็นไหม กำลังว่ายตัวจีนอยู่
กำลังว่ายตัวจีนอยู่ก็เลยจมอ่ะเหรอ
ไม่ใช่ วันนี้เราว่ายตัวจีนเดี๋ยวเราต้องใส่วันไปเพิ่มด้วย ยังไม่ครบ
ตอนนี้ได้เวลาเล่นน้ำกันแล้วค่ะทิพย์เล่นแล้ว ว้าว ดูนะ
ลื่นมากเลยอ่ะตรงเนี้ยลื่นอ่ะ
ดูนะทุกคนดูนะทุกคนดูนะหลบหน่อยหลบหน่อยหลีกหลีกเลย ดูนี่สระน้ำขยมเลย
ทุกคนเดี๋ยวลุกนั่งพร้อมกันนะ ลุกแล้วนั่งพร้อมกันน้ำมันจะได้กระเพื่อมเลย1 2 3
ทุกคนแบ่งเป็นฝั่งชายหญิงนะโอเคไหม
ทำไมหรอทำอะไร
มา สงครามปืนฉีดน้ำเลย
นะ
ยิงเลยยิงเลยเราต้อง ปั๊มน้ำก่อนเพื่อนเราต้องปั๊มน้ำก่อนพี่ตา
นี่แหละ
ณชาอยากเล่นไหมลูก
อยากเล่นเห็นแล้วถ้าซึมขึ้นมาเลย ว้าย ยังขี่ลุงอูลูกนอน ขอนอนจะไปขี่ลุงอูจัง
ใครเอาหัวมุดน้ำคนสุดท้ายแพ้นะคะ
โอเค
1 2
1 2 3ใคร
ไม่รู้ว่าแต่ปาร์ตี้ขี้โกงอ่ะ
ปาร์ตี้ทำอะไรอ่ะ
ปาร์ตี้อย่างนั้นได้เหรอ
ไม่ได้
ได้เหรอ
เอาใหม่
ปาร์ตี้เป็นไร
เอางี้ดีกว่า
ไม่ต้องมาแย่งลูกบอลสิใครแย่งลูกบอลได้อย่างงี้อ่ะ สองตั้ง
โอ๊ย
โอ๊ยเจ็บอ่ะโอ๊ยเจ็บมากเลย
นี่
เจ็บอะไรนี่ตาเจ็บอะไร
โอ๊ยเจ็บมากเลย
โอ๊ยเจ็บมากเลย
เป็นไรแย่เล่นแย่เล่นใช่ไหม
ไม่เจ็บจริง
เป็นไรอ่ะ
นี่ขอโทษ
ๆเหมือนแขนหักเลยอ่ะ
เออไหนไหนไหน
ทำไมอะเป็นไรอะ
ไม่รู้โดนใครทับไม่รู้
หนูทับเองอะ
ตอนไหนหักไหมหักไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเลย
ตอนเป็นไร
จริงเปล่า
ไม่รู้มันเจ็บอ่ะมันเจ็บมากเลยตรงเนี้ย
เป่าพงหายไหม
ไม่มันปวดอ่ะ
มันเจ็บมากเลยเมื่อกี้มันกระแทกขา
เหรอ
เอาขึ้นออก
เขาทับใครหรือเปล่า
เนี่ยใครคิดเกมที่เรียนที่อะไรแบบเนี้ย
<laughs> ไป ใครคิดคะป๊า
แคมุนต้องนี้ตามไปส่งโรงพยาบาลก่อน
อะไรอ่ะ
เขาแขนหัก
ไม่มันเจ็บอ่ะ
เพราะอะไรโดนอะไรอ่ะ
โดนพิมพ์ทับ
ไม่หัก
แต่มันปวดตรงเนี้ยพรุ่งนี้น่าจะระบมเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ตอนนั้นขึ้นไปพักขึ้นไปพัก
ไม่เอา
จะพักไหมไม่แล้วเดี๋ยว
อ่ะ
ไม่พัก
พออาบน้ำเสร็จเดี๋ยวจะพ่นยาให้หรือจะขึ้นมาพักแล้วพ่นยาเลย ยาพ่นแก้
ฮะ
ทำอย่างนี้ได้แล้วทำอย่างนี้ได้ไม่เจ็บแล้วมั้งคะ
โอเคงั้นเล่นต่อ
ต่อไปนี้นะคะจะเป็นเล่นเกมยิงปืนฉีดน้ำเข้าแก้วค่ะผู้หญิงแก้วชมพูผู้ชายแก้วฟ้าเราแบ่งกันเป็นทีมปืนฉีดน้ำนี่ก็คือถ้าใครเต็มแก้วก่อนก็ชนะนั่นเอง
เราก็ต้องยิงของตัวเองใช่ไหม
อะไรนะคะ
ไม่ใช่เราไปยิงผิดฝั่ง
ถ้ายิงผิดฝั่งให้ผู้ชายชนะผู้ชายก็ชนะไปค่ะ
เตรียมตัว
ตัวตรงไหน
เริ่ม
ใกล้ๆได้ใช่ไหมใกล้ๆได้ใช่ไหมคะ มันยากอ่ะ อมน้ำแล้วบ้วนไปเลยได้ไหมคะ เฮ้ย ผู้หญิงผิดฝั่งไปโดนผู้ชายหรือเปล่า มันไม่เข้าเลยอ่ะ ยิงเลยมันไม่เข้าแก้วอ่ะ ว้าย เป็นอะไรหรือเปล่า
จะเต็มหรือยังอ่ะ
หมดเวลาเดี๋ยวหยุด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  หยุดหยุดหยุด
ตาหยุดยิงได้แล้ว
อ่ะ ฝ่ายหญิงฝ่ายชาย
เป็นไงอ่ะ
หุยมันเทียบกันยากอ่ะ
ไหนมาดูสิคะ
ไหนวัดกันซิวัดยังไงดีอ่ะ
คิดว่าได้เต็มแก้ว
เฮ้ยนี่ตายขี้โกง อ่ะเสมอกัน ถูกลงโทษพร้อมกันมานี่
ดูสิคะผู้หญิงชนะ
ถูกลงโทษพร้อมกันลงโทษโดยการผลักตกสระมานี่ลงผลักให้เอง
อย่าให้แขนหนูหักคุณทีนะ
อ่ะเตรียมตัว1 2 3
ป้าฟังหนูพุงลงสูงมาก อย่ามา
เอาอาทิตย์ อาทิตย์เดี๋ยวโดนอีกรอบหนึ่ง
อาทิตย์ตัวไม่สูงมาเลยไม่ผ่านอาทิตย์กระโดดให้หน่อย
อาทิตย์ไปแล้ว
เย้
มา
ขึ้นแพเลยทุกคนขึ้นแพเลย
ปาร์ตี้ไปเดินฝั่งนู้นดิ
ไม่มีที่เลยอ๋อมี
เดี๋ยวขอนอนเลยเอาหัน
เฮ้ยไป เฮ้ยเราทำน้ำวนจากแพกัน
ได้ดิ
เอ๊ะ เพื่อนเคยดู TikTok กันไหมที่เขาเอาแพมาวางอ่ะแล้วพอกระโดดลงไปใช่ไหมมันจะไม่จม ลองดูลองดู มาทุกคนมาช่วยกันกัน
เดี๋ยวใครก่อนล่ะ
เขาก่อนก็ได้ มาวางเลย
ยิ้มแม่คุณทดสอบอ่ะ
เอาที่มาก่อนที่มาก่อน1 2 3
เฮ้ยจมเลย
มา ขอลองบ้างทุกคนเอาขึ้นน้ำก่อน มาก่อน มาเฮ้ยดูเหมือนมันจะลอยได้อยู่นะเราต้องค่อยๆเปล่า
สาม
เราต้องค่อยๆ เฮ้ยมันลอยอยู่นะมันลอย
ขอลองหน่อย
ไม่ลอยเลย
ลอย
อ่ะเธอลองดิ
แล้วขอลองนะ
สองสาม
เฮ้ยมันก็ลอยนิดนึงแล้ว
ไม่มันลอยเพราะว่าแรงไอ้มันลอยเพราะว่าไอ้นี่ของเราไงมันไม่เกี่ยวกับไอ้นี่เลยเสือเลย มา
มาคนละเสือ
หนึ่ง สอง
ไม่ลอย
อาจารย์นี่มันไม่ใช่เสือแบบนั้นนี่นี่มันเสือโยคะ
ออกไปเลย
ออกไปเลย อ่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็กำลังกินข้าวมื้อบ่ายอยู่นะคะ ฟินมากค่ะเมื่อกี้คือแบบว่าเราเล่นน้ำจนเหนื่อยมากเลยนะคะเล่นน้ำทั้งวันเลยค่ะ
อ้าว แล้วส้มตำนั่นมื้ออะไร
มื้อเที่ยง
นี่มื้อกลางวันนะนี่มื้อบ่ายมื้อเช้าก็กินไปแล้วนะเนี่ย
อร่อยอ่ะ
วันนี้กินทั้งวันเล่นทั้งวันจริงๆค่ะ
เล่นเสร็จแล้วกินคือฟิน
เออนี่แช่น้ำทั้งวันจริงๆนะทั้งวันเลยอ่ะ
มือเปื่อยแล้วค่ะ
แล้วนี่ของใครเนี่ยสาหร่ายเนี่ยให้ฉีกฉีกไม่ได้แล้วโดนน้ำเปื่อยยุ่ยไปหมดแล้วอ่ะ
ต้องหายแล้ว
ไม่สามารถฉีกได้ค่ะ
ของนาตีค่ะ ขนมใต้น้ำไหมคะวันนี้ เราจะมาทำให้ดูอ่ะดูเราจะหยิบมาก่อน มาวิธีการกินในน้ำกับกินใต้น้ำไม่เหมือนกันอ่ะ เวลาที่เรากินในน้ำ เมื่อกี้บอลโดนกล้องนะคะเวลาที่เรากินในน้ำกินอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เวลาเรากินใต้น้ำดำเลยค่ะ นี่นะนี่นะนี่นะเดี๋ยวเราจะกินใต้น้ำให้ดู
นี่น้ำ
อ๋อเมื่อกี้เราอุตส่าห์ดำน้ำลงไปกินอ่ะ เปียกซอกเลย นิสัยไม่ดีอุตส่าห์ตกใจอ่ะ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ไม่ที่พิมโยนมาไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บหรอก
เอ้ยหลบหลบหลบ เหมือนเด็กเห็นกล้องอ่ะ ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยตัวนะ
เฮ้ย
ทุกคนอย่าเพิ่งปล่อยตัวนะเราปล่อยตัวพร้อมกัน
1 2 3
เราจะแข่งดำน้ำใครขึ้นมาคนสุดท้ายก็คือแพ้เลยนะคะ
ชนะดิ
อ๋อ ขึ้นมา ก็คือชนะเลยนะคะหนึ่ง
1 2 3
สอง แข่งเดียวใจกันเดี๋ยวไม่มีใครลงเลยอ่ะ
เอาอีกแล้วจริงจังจริงจัง
จริงจังจริงจังหนึ่ง
เห็นให้เห็นดีให้
มา
พิมพ์ขยับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยวัตตี้แพ้เลย
ปาร์ตี้แพ้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนวัตตี้แพ้นะคะ
มาหนึ่งสองสามทำไมค่ะ ทำไมค่ะหนึ่งคนหนึ่งสองสาม ไม่มีใครลงเลย
โอ๊ยเปลี่ยนเกมเพอเกมนี้เล่นไม่ได้หรอก
ทุกคนคิดเลขไว้ในใจเลข1 1 ถึง 10เอามาหาร10ค่ะเอาจุดทศนิยมที่ทุกคนได้เอามาคูณ5ค่ะคูณหรือยังคะ เลขเอาเลขแรกที่คุณคิดนะคะมาบวกกับเลขเมื่อกี้ค่ะเอาทั้งหมดเนี่ย มาคูณ0คำตอบจะได้0ถูกไหมคะ โอ้ my god เราเดาใจทุกคนได้ เราเดาใจทุกคนได้
ได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะโห
นี้เราก็กินนมในสระว่ายน้ำนะคะก็คือเราเล่นกันถึงเย็นค่ำเลย
ดูมือหนู
มือเท้าเปื่อยหมดเลยนะคะทีนี้ปาร์ตี้หนีไปนอนแล้วหนีไปแล้วเหลือแค่อาทิตย์นิตาแล้วก็
เหมือนแก่เนี่ย
dekjew ค่ะนาที
แล้วก็นัชชาด้วย
นัชชาเปลี่ยนเสื้อไปเป็น 10 ตัวแล้ว
น้ำแข็งมาส่งเลยหรือเปล่าคะ
เออนัชชาเปียกไปหลายรอบมากดูดิ
ใช่
ยืนเต้นอยู่เนี่ย
หนูก็แอบเปียกและแม่ยูก็ด่าด้วย
พิมพ์มานอนตรงนี้ พิมพ์มานอนตรงนี้ดิ
เออ ไอไม่ใช่ยูลูก แต่เวลาเขาพูดยูยูนี่หมายถึงเขาจะหมายถึงไอนั่นแหละ
เหมือนครับไงเขาจำครับมา
เออเขาจำครับมา
อธิบายไม่ได้ไม่รู้
อธิบาย ดูก่อนอธิบายดูก่อนที่อธิบาย
นัชชาพี่เห็นอาทิตย์เห็นใช่ไหม
เห็นยูเห็นยูเห็น
เห็นไหมอาทิตย์อยู่ไหน
เราเนียนนะ
ยูเห็นยูเห็น
ขึ้นมาเลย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 
ยูเห็นยูเห็น
เป็นไงเหมือนปะ
ปาร์ตี้ดูนะมันเนียนนะดูนะ1 2 3
เย็นปะมันเนียนนะ
เดี๋ยวนึงขอเขาแบบ
เนียน มันเนียนนะใช่ปะ
เนียนเนียนเนียน
มันไม่เห็น
หนูดับไฟหน่อย
อ่ะดับไฟเลยค่ะ
หนาวมากเลย
เอาเวลาดับไฟต้องเต้นเนี่ยเหรอนะจ๊ะ
นัชชาเต้นมันๆหน่อย
เราไปถึงอีก
เสื้อเปียกไป10 ตัวแล้วนะชาเอ้ย
คนตอนนี้ก็เล่นจนมืดค่ำแล้วเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะมือเท้าเปื่อยไปหมดแล้วนะคะนี่ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นน้ำกันแล้วนะคะ
หนาวมาก
เราจะขึ้นน้ำกันแล้วนะคะก็บ๊ายบายค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายบ๊ายบาย